สวัสดีครับพ่อพี่น้องที่เคารพรักสุภูสุขตบดิพี่น้องฝั่งลาวช่างอ้อม Official ครับ พอกันเช้าๆวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิมครับเข้าป่าหาเห็ดครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้องว่ามื้อนี้สิหมานบ่ฝนหยุดตกมาสาม มื้อแล้วพี่น้อง ฝนหยุดตกมาสามมื้อแล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่ครับ อ่ะดอกแรกแหกหมานพี่น้องเข้ามาก็มองเห็นโลดเอ้ยเห็ดไส้เดือน อ่ะ เนี่ยดอกแรกแหกหมานพี่น้อง อ่ะดอกแรกแหกหมาน อ่ะดอกสองพี่น้อง เห็ดไส้เดือนบานหมดแล้วล่ะพี่น้อง ไปดูว่าที่มีเห็ดอื่นบ่มือเนี่ย ต่อครับพี่น้องหนึ่งดอก ขายาวๆเลยพี่น้อง อืม อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ครับ เห็ดไส้เดือนโอ้หัก เนี่ย มันหมานละพี่น้องอ่ะพี่น้องไข่เห็ดละโงกงามเลย มาคุณลำไยคือเก่าล่ะคุณลำไยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืมอ่ะเก็บเอาเลย อ่ะไข่เห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงกดอกแรกครับพี่น้องป๊าดไข่งามแท้
อืม ป๊าด
งามงามงาม
กำลังออกเนาะ
อืมโอ้ยดอกใหญ่เลยพี่น้องคุณนะ ป๊าดถั่วไข่เห็ดละโงกไหม
โอ้บักใหญ่
เก็บต่อครับพี่น้องเห็ดไส้เดือนหนึ่งดอก มากินบานเก็บต่อพี่น้องอีกหนึ่งดอกบานบาน งามละพี่น้องเอา ดอกหนึ่งโอ้ยแต่ขาก็เอาครับ เพราะมันผัดแซ่บ เก็บต่อครับพี่น้องโอ้อับเนี่ย กินบานแล้วเห็ดไส้เดือนแต่ขามันยาวดีพี่น้อง เห็ดแดงดอกงามๆพี่น้อง งามดีขนาด แดงใจวายแหละพี่น้องคุณอืมคักขนาดเลย เห็ดแดงพี่น้องคุณนะงามๆเลย เนี่ย เห็ดแดงงามๆเลยพี่น้อง ต่อพี่น้องเห็ดปวกใหม่ๆพี่น้องเอ้ย อืมเชื่อเห็ดอีหยังออกขาวอยู่นี่ เดี๋ยวเอาน้ำปิดไว้เลยครับนี่ เห็ดปวกใหม่ๆโอ้ออกได้บ่เนาะ เอออืม เห็ดปวกแม่ไม้หนึ่งดอก พี่น้องเห็ดปวก คือบ่มีหมูเลยพี่น้อง เอ้ยเกิดดอกเดียวนึงเห็ดปวกก็ได้ เดี๋ยวเด้อ ขอไงกันนะ คือบ่มีหมูบ่เรียกหมูเรียกปวกมานำแน่ เห็ดปวกก็ได้เนี่ย ดอกหนึ่งพี่น้องอึ๊บ โอ้บ่มีหมูนะพี่น้องเห็ดปวกก็ได้ อืดเนี่ย โอ้ เห็ดปวกมันบ่มีหมูแม่พี่น้อง ต่อพี่น้องโอ้คือบ่เป็นหมู่ให้แน่ เห็ดปวกพี่น้องเลย เอ้ยอึบหมูขาดทำ อืมลากไปใส่นอบาดนี่ นี่มึงลากมันด้วย คือขาดมันเตโอ้นี่ลากมันพี่น้อง เอาไว้ เห็ดปวกพี่น้องสองดอก อืมบ่มีหมูใหญ่ๆนี่เนาะ มีหมูใหญ่สิงามเลยเหรอพี่น้อง เออบ่มีหมู ครับพี่น้องเห็ดแป้งเห็ดขาวดินนี่นะครับหนึ่งดอก แป้งเห็ดขาวดิน นี่พี่น้องเก็บเห็ดผึ่งขมต่อเลย ฮะ อยู่ป่าเดียวกันกับป่าเห็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งกำลังขึ้นพี่น้อง เอาไว้ดอกหน่อยหลายอู้ยเพีย พี่น้องอืมกำลังขึ้นเลย เห็นไหมครับ ฮะ ไปแกงสดแซ่บๆเลยดอกน้อยๆนี่ กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ่งขมกำลังขึ้น หาดูดีๆก่อน ฮะเก็บต่อพี่น้อง เห็ดยูคานี่โอ้ย กำลังขึ้นเลยพี่น้องโอ้หัวรุด ครับดอกน้อยๆนี่โอ้ย ครับ เก็บเลยเนี่ย เก็บต่อครับนี่อีก เห็ดยูคากำลังขึ้นเห็นบ่พี่น้องเปีย อืม อืมเห็นบ่พี่น้องอืมใบไม้บัง เนี่ย กำลังขึ้นเลยพี่น้อง เห็ดยูคา เห็ดยูคาเห็ดผึ่งขมเนี่ยโอ้ยเขี่ยหัวนี่หน่อยก็ตายหมดละ ตายตาย เก็บต่อเลยพี่น้อง เห็ดยูคาเนี่ย มีบ่กลางกอนี่ กลางกอหญ้า ดอกน้อยโพดพี่น้องเอาไปดู ฮะให้เขี่ยมันแล้ว ลองเก็บ อ้าว โอ้คุณลำไยมาจอบเอาเห็ดยูคาพี่น้องคุณ เป็นหมานนะ เก็บต่อครับพี่น้องเห็ดแดง อึ๊บโอ้ยเนี่ย เห็ดแดงเห็ดแดงหนึ่งดอกอุ้ย ไม่หนึ่งดอกเลยครับเนี่ย เอ้าเห็ดแดงมาลอยเกิดอยู่นี่จี เอานี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดแดง นี่ได้กันไม่ได้ นี่วะ พอพี่น้องอุ้ยดอกใหญ่ๆ อ๊บ ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องเห็ดแดง เห็ดแดงครับพี่น้องโอ้ย เขี่ยจนขาหักเลย เขี่ยจนขาหักนี่ดอกดอกน้อยพี่น้อง ดอกน้อยก็เอา เออ เนี่ย เห็ดแดงมาลอยเกิดเอ้ย โอ้นี่ ตายเลยพี่น้องแม่เขี่ยมุนปุยเลย เอาเอาขาก็ได้ นี่ดอกนึงพี่น้อง เห็ดแดง ต่อครับพี่น้องเห็ดยูคา มื้อนี้หาหลายเห็ดอยู่พี่น้อง หาเลาะเบิ่งครับว่ามันจะเกิดบ่พี่น้องเลยแต่ว่ากำลังเกิดหลายหลายพี่น้องพุ่น เห็นบ่ครับดอกม่วงๆ ผมพาเบิ่งพี่น้องกำลังเกิดเป็นแถวเลยพุ่น อู้กำลังเกิดหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเห็ด เห็ดยูคากำลังเกิดพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เห็ดยูคากำลังขึ้นครับนู้น กำลังขึ้นหลายเลยครับพี่น้อง อืม เทียนเห็ดยูคานี่นั่นนะป่าแตกแล้วพี่น้อง เออพี่น้องเบิ่งครับเพิ่น กำลังขึ้นเพียบเลย เห็ดยูคา พี่น้องเห็ดยูคากำลังเกิดครับอืม กำลังเกิดเลยพี่น้องเอ้ยเห็ด อืม อืม กำลังเกิดเลยพี่น้องแต่ว่าอันนี้จะเก็บอยู่หรอกครับ มันดอกใหญ่ละอึ๊บอืม สดน้ำกุบกับพี่น้องเลย เห็ดยูคากำลังเกิด พี่น้องเห็ดยูคากำลังออก ดอกทำนี่เก็บเอาอยู่แล้วครับเนี่ย กำลังขึ้นหลายขนาดเลยพี่น้องเลย โอ้ยข้างใน เห็นบ่ครับพี่น้องขึ้นเพียบเลย โอ้ยมืออื่นพอดีแหละพี่น้อง มืออื่นพอดียังว่าเห็ดยูคา ครับพี่น้อง กำลังเกิดหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มันคือเขาแหละมืออื่นผมว่า มืออื่นแม่นมัดพี่น้องเนี่ย เป็นอยู่อยู่นี่ ว่าขึ้นไปบนนี้เก็บดอกนี่ก่อนดอกใหญ่ๆละ เหยียบมันซะละ เอ๊บ กำลังขึ้นงามๆเลยพี่น้องมืออื่น พอดีเลยครับนี่ คักคักคักพี่น้องมืออื่นนี่ พี่น้องเบิ่งมันขึ้นครับโอ้ยฝุ่น แต่บ่เก็บครับอันนี้ เอาไว้พี่น้องสิเอาไว้สิมาหาเก็บดอกมันนี่นี่นี่ ดอกจังซี่เก็บได้พี่น้อง เออเก็บจังซี่พี่น้อง เก็บจังซี่ไปแกง เก็บดอกงามๆกันพี่น้องโอ้อันนั้นก็ตีลังกาก็มีพี่น้องหมานแล้วมา โอ้ เห็ดยูคากำลังออกพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ้ง ให้พี่น้องเบิ้งดูมันเกิดพี่น้อง ดูมันเกิดครับนี่ขักขนาดเลย เก็บดอกนี้โอ้ยหัวรุดดอกนี้เอา ดอกนี้หัวรุดก็เอา อืมพี่น้องเลย เกิดคักอิลิ เกิดคักอิลิพี่น้องเกิดคักอิลิ อืม เนี่ยพี่น้องกำลังขึ้นครับปุ่นนะ โอ้คักคักคักเลยปีนี้ มันบ่ได้เกิดโดนแล้วครับเห็ดยูคา มาปีนี้คักอยู่แล้วแต่มันเกิด ไปหาเบิ่งต่อพี่น้อง มื้ออื่นจะมาเก็บมันครับ เก็บต่อครับ ดอกกำลังแกงดีแล้วพี่น้อง อึ๊บอืม กุบกับเนี่ย งามพี่น้อง พี่น้องเก็บเลย อีกดอกหนึง อีกดอกหนึงพี่น้องเนี่ย มองเรื่อยๆก็เห็นเรื่อยๆพี่น้อง เก็บต่อครับพี่น้องเห็นดอกหนึง อ้าวหมานแล้วพี่น้อง เก็บต่อครับ เห็ดยูคา ดอกงามๆต่ออีกครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ย ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง เห็ดยูคาขึ้นใหม่ เห็ดยูคาขึ้นใหม่พี่น้อง เมียดก็บ่ได้มาดอกพี่น้อง บ่ได้ตัดขาครับอีกดอกหนึ่งข้างในนี่ เก็บเอาดอกหนึ่งพี่น้องอืม เห็นไหมพี่น้อง บัง มองยากเลยพี่น้อง เห็ดยูคาเกิดใหม่ พี่น้องเก็บทับได้ละ กำลังขึ้นเลยพี่น้องเลย เห็ดยูคากำลังขึ้นเหยียบซะเนาะโอ้นี่เกือบเหยียบกับพี่น้อง เบิ่งมัน นี่ยังค่อย ยองไปเนี่ย ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องอืมกำลังขึ้น เป็นหมู่เลยครับพี่น้อง อึ๊บเก็บก่อนอึ๊บอันนี้เก็บได้เก็บเอาครับ เพื่อเขามาเห็นเขาจะมาเขี่ยวก่อน เอาเก็บเอาดอกเก็บได้พี่น้อง ปุ๊บเบิ่งพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องเก็บไปเรื่อยๆ เก็บครับพี่น้องโอ้ยเบิ่ง อีกบ่ ดอกงามๆเก็บแต่ดอกงามๆพี่น้อง ครับเนี่ย ปั๊บเลย อีกพี่น้อง เบิ่งพี่น้องกำลังขึ้นเต็มเลย แต่เราไม่เขี่ยเราไม่เขี่ยเราเก็บไว้ เอาแต่ดอกใหญ่ๆพอนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เริ่มออกแล้วพี่น้อง เห็ดยูคาเริ่มออกแล้วอย่าปากดังพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะมาเอา เราอย่าปากดังครับอย่าปากดัง เบิ้งจุ่มนี่พี่น้องอู้อย่างงามเลยคุณนะ เกิดคักขนาดเลยพี่น้องนะ เบิ้งครับอืม งามขนาดเลยเดี๋ยว เอาออกเลยครับพี่น้อง อืมอืม งามเลยพี่น้องเอ้ย เก็บครับพี่น้อง มันเป็นเงารถ ว่านะ อ้าวหมานแล้วพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดนี่ทั้งสองเห็ดเลยล่ะพี่น้อง แล้วเราก็ถัดกันมาเนี่ย โอ้โอ้ยมาเออเออโอ้ยหมด เดี๋ยวจะให้เบิ้งพี่น้องปึ๊บ ในหน่อยเขาก็บอกละ งามพี่น้อง ดอกหน่อยมันจะมีทิ้งไว้ครับ ดอกหน่อยกำลังขึ้นมาพี่น้องเปียก บ่เอาครับนี้ ปั๊บ งามเลยพี่น้อง นี่ก็จะถมไปกันพี่น้อง ถมเลย อืมอืมอืมเงางามเลยพี่น้องเพื่อ อืม มันนะ เงางามครับ เออเก็บเอาเก็บเอาพี่น้องมามา เห็ดยูคาหกแก่บาทนี่ ไปก็จะพักหาเห็ดดินนะพี่น้องจะมาหาเห็ดยูคาได้บาท พี่น้องเกิดอยู่ข้างทางเลยโอ้ยเห็ด พี่น้องโอ้ยเงาเนี่ยโอ้ตายแล้ว ที่ใดแท้ เบิ่งพี่น้อง อยู่ข้างทางเลย เอาเป็นเงารถเนี่ย ข้าเจ้ามาเอาเอาคือเก่าแล้วพี่น้อง เป็นเงาเลยพี่น้องเนี่ย เป็นเงาเงา <coughs> สวยสวย มีอีกบ่ เก็บตัวพี่น้อง กำลังขึ้นเลยพี่น้อง กำลังขึ้นเลยพี่น้องเสีย กำลังขึ้นเต็มอยู่เดินนี่ ดอกกำลังเก็บเลยพี่น้องซ้ำนี่แต่ว่า อันนี้น้อยหลายก็จะบ่เก็บแล้วพี่น้อง เอาไว้เก็บมื้ออื่น เอาไว้เก็บพรุ่งนี้ เก็บต่อพี่น้องโอ้ยพิกัดป่าซันเพนะครับนี่ หลังซันเพพี่น้อง เห็ดยูคาหลังซันเพ ออกแล้ว โอ้ยคักคัก นะเก็บต่อพี่น้องวันนี้ลูกค้าโทรมา โอ้ย งามพี่น้องเลย โอ้นะ กำลังขึ้นงามๆเลยโอ้พี่น้องกำลังขึ้นหลาย เดี๋ยวได้ครับโอ้ยมีดก็ไปเลยมานี่ นี่นี่บ่ได้เอามีดมาเด้อพี่น้องห้ามด้ามา อืม อืมงามครับ เออกำลังขึ้นเป็นพื้นเลย น้องในป่าซันเพ ให้เบิ้ง เบิ้งพี่น้องเบิ้งนะ กำลังขึ้นเลยพี่น้อง โอ้ย เปียกครับ ขึ้นยาวไปป่านู้นเลยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกันเก็บต่อครับพี่น้อง อืม กำลังเกิดหลายครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะเขาว่านี่ น้องเห็นบ่ครับ พูดนะกำลังเกิดอยู่พี่น้อง พื้นอยู่เลย อืม วันนี้เราต้องแหวกป่าหาเอาครับ แต่เราจะไม่เขี่ยเพื่อให้เป็น ร่องรอยในการหาเห็ด ครับพี่น้องโอ้ยกำลังเกิดหลาย นี่ กำลังเกิดเด่นนี่พี่น้อง นะครับ มันขึ้นดูอะไรครับคุณนะ พี่น้องเบิ่งเห็ดกำลังออก เนื้อเบิ่งครับคุณนะ เก็บไปได้ครับทำนี้เอาไว้เก็บมืออื่น เอาไว้เก็บมืออื่นพี่น้อง พี่น้องเห็ดปวกตาบดอกนึงดอกใหญ่ๆเลย เออ เออขางามๆเนี่ย ขายาวขนาดเลยพี่น้องคุณนะ เห็ดปวกตาบหนึ่งดอกที่สวยเลย เก็บต่อครับพี่น้องเก็บต่อกำลังขึ้นหลายครับ เอาแต่ยุมนี่ครับพี่น้อง ดอกงามๆ ขาก็ไปตัดดอกพี่น้องเอ้ย เนี่ยกำลังเกิดอยู่พี่น้องพุ่น กำลังเกิดเต็มเลย เบิ่งพี่น้องกำลังเกิดเพียบโอ้ยดอกใหญ่ ดอกใหญ่ๆก็มีให้เก็บอยู่นี่ กำลังเกิดหลายพี่น้อง เก็บตัวพี่น้องเก็บตัวดอกเก็บได้ละ เนี่ย ดอกอวบๆเออพุ่น นี่พี่น้อง เก็บเลยนี่ นี่อ่ะ ดอกน้อยแน่ก็บ่เป็นหยังครับ นี่ดอกหนึ่ง สองดอกนี่เก็บไปแล้วพี่น้องอึ๊บโอ้ย มาหลุด ฮะ พอได้เลี่ยมอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง นู่นน่ะ เออพุ่นเงาใหญ่ๆเลยเอาไว้พี่น้องเอาไว้ กำลังเกิดหลายอยู่ครับ สรุปผลงานครับพี่น้องมื้อนี้หมานอยู่ครับ เนี่ย เห็ดดินก็ได้แกงหนึ่งครับพี่น้อง ก็ได้มาได้เห็ดยูคานะครับปลาสั้นเพกับปลาทางด่วนพี่น้อง นี่ครับได้ ตะกร้าใหญ่นึงแหละครับเห็ดยูคามันมันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนผมด้วยเด้อครับ คลิปหนึ่งฝากไว้เพื่อนี้ครับสวัสดีครับ